สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะเนาะบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะเนาะ มาค่ะวันมื้อนี้มากินมื้อนี้แม่พวงบ่ได้กินข้าวเด้อค่ะเด้อ แม่พวงจะกินเป็นผลไม้ อันนี้แตงโมเด้อค่ะเด้อ แล้วก็อันนี้ เป็นหยังกันเนี่ย เป็นชูชิ นี่ ของแม่พวงกับของลูกสาวนะ อันนี้ของแม่อันนี้ของลูก มาหามากินนำกันเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มานะ มากินกับแม่พวงนะคะ ทุกคน เดี๋ยวก่อนซิมนี่ก่อนนะอยากกินอันนี้ อืม อันนี้มันต้องผสมใส่ตรงไหนเนี่ย ตรงอ่องไข่นี่เนาะ โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ สิบ่เบิดเวลาสิบ่สิบ่ผสมมัน วาซาบิแล้ว นี่ โอ้ย เน็ตทำไมมันเกะยากอะ โอ้ตาย นี่ตรงนี้เลย นะคะพี่น้องป้องปลาย นี่ คือบ่ค่อยเห็นวาซาบิ คือบ่ค่อยเห็นอันนี้ชูชิ หรือว่าเราใส่แว่นตาเราบ่เห็นเอง เห็นบ่พี่น้อง โอ้โห แม่พวงอยากเอามือจับเหลือเกินเนาะ อืม อืม กินทีละคำก็คำใหญ่เกินไปเนาะ กินทีละครึ่งก็ไม่ได้ อืมขึ้นหูดังเฮงๆ ปลาแซลมอนกินพอละ อืมสามคำอิ่มเลย คำใหญ่พี่น้อง แม่พวงกินข้าวแล้ว อืม เอาเบคอนครึ่งนึงพอละ อืม อันนี้ของลูกสาวค่ะนี่ แม่พวงพอละ หวานหวานพี่น้อง แม่พวงเสือนี่นะอันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรลูก แปะ แปะก๊วย แปะก๊วยอัน แปะก๊วยกำนันลำไย แล้วก็เต้าหวยแม่พี่น้องนี่ คือมันหลายอย่าง กินทีละอย่างก่อน อันนี้กินไปสี่คำ อิ่มเลย อันนี้ไม่ไม่ต้องกินข้าวกินโดเรคอน อันนี้เน็กให้หมดเลย แปดชิ้นก่อน เร่งในเร่งเวลาเนี่ยแม่พวงตาบ่ค่อยบ่ค่อยเห็น เอาละค่ะแม่พวงก็อิ่มแล้วเนาะค่ะเนาะ มากินสู่พี่สู่น้องนะคะเนาะชูชิว่าซั่นเพิ่นว่า กับบักแตงโมหวานๆนะจ๊ะเนาะ นะคะข้าวแลงแม่พวงที่จริงกินข้าวแล้ว อันนี้มากิน ซื้อมากินมากินเล่นเนาะค่ะเนาะมากินสู่พี่สู่น้องค่ะเนาะแม่พวงขอบคุณหลายๆนะคะเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่มาเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่พวงนะคะเนาะสำหรับวันนี้แม่พวงขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะขอบคุณและสวัสดีค่ะ